โอเค สวัสดีครับ ก็ อี พี ที่ สี่สิบสี่ ครับ อี พี นี้เราจะมารีวิวจิตจอมยุทธอีกจิตหนึ่งครับ ที่เป็นจิตที่ผมคิดว่าหลายๆคนชอบเล่นแล้วก็หลายๆคนให้ความสนใจนะครับ เพราะว่ามันเป็นจิตสายธนูครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะชอบ ถ้าเป็นมือถือนะจะชอบเล่นสายธนูเยอะฮะ ก็โอเค จิตนี้มีชื่อว่าจิตหนอนยักษ์โบราณครับ ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ฮะ อาจจะเป็นหนอนก็อาจจะแปลกประหลาดนิดนึงครับ จิตนี้เป็น skill อะไร จิตนี้เป็น skill นี้ครับ mad billow ครับ หรือว่า skill คลื่นคลั่งของจอมยุทธฮะ ผมจะเรียกว่า skill ธนู เก้าสิบ แล้วกันนะครับ ก็จิตนี้เป็นจิตสายธนูนะฮะ ก็จะเป็นสายลีนะครับ ก็ตัวนี้ก็อัพ สามสามสาม ครับ ก็ status อุปกรณ์ก็ต้องบอกว่าธรรมดาครับ ธนูก็ สิบหก เข้าเงื่อนไขแต่ก็เป็น สิบหก แบบธรรมดาครับ ก็ถามว่าเอาแล้วใส่ธนู สิบหก แรงไหม แล้วก็ไม่ใส่ธนู สิบหก แรงไหม เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูครับ โอเค ผมจะมาพูดถึงเรื่อง damage ก่อนนะฮะ จิตนี้ skill หลักก็จะเป็นนี่ครับ skill ขึ้นคลั่งนะฮะ ก็จะเป็นระยะ สิบ การยิงนะฮะ ก็จะเป็น สิบสาม ครับ ก็ไกลฮะ ไกลกว่าเวท แล้วก็พลังอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จำนวนฮิตก็คือ สี่ ฮิตครับ แล้วก็ cooldown หนึ่งจุดสาม นะฮะ แล้วก็ เอ จี อาร์ ก็จะเป็นยิง สี่สิบ น้ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สถานะ skill ก็จะเป็นแม่นยำ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มีโอกาสติดเชื่องช้า สิบห้า วิครับ และถามว่า skill นี้หน้าตาเป็นยังไง นี่ฮะ ก็กว้างไหมก็สาม สามแถวครับ ถามว่าไม่แคบแล้วก็เป็นปกติฮะ ผมแต่แต่ผมว่า อืม น่าจะกว้างกว่านะฮะ เทียบเท่า skill เก้าสิบ ทั่วไปฮะ กว้างกว่ากว้างกว่า skill ทั่วไปที่เป็น skill พวกบุญทิวหรือว่าอะไรพวกนี้นะฮะ แต่ก็ไม่กว้างถึงขั้นกับ skill เวทนะฮะ แต่ถามว่ากว้างไหม ก็มันจะสุ่มแบบนี่ฮะ มันจะสุ่มอยู่ในวงเนี่ยฮะ มันไม่ไม่ไม่ได้กว้างมาก แต่ก็จะสุ่มแบบไม่ได้สุ่มถึงขั้นกับที่จะเป็นมังกรไฟนะฮะ แต่ก็จะสุ่มอยู่ในวงแคบๆนะฮะ มันก็เลยดูสังแค่สังเกตดูนะฮะ มันก็จะวิ่งสายอยู่แถวๆวงนี้ฮะ ถ้าถามว่ามันก็เลยดูกว้างหน่อย แต่จริงๆแล้วก็นะฮะ มันจะสุ่มนิดๆ ถามว่าแรงไหมก็หมื่นเอ็ดอะฮะ หมื่นเอ็ดสี่ฮิตก็สี่หมื่นไม่เป่งนะฮะ สี่หมื่นกว่า ก็ถ้ายืนอยู่ในระยะที่ skill ล้มก็ ผมคิดว่าน่าจะถ้าตัวไม่ได้ทำกันน้ำหรือว่าไม่ได้ทำกันยิงเนี่ยผมคิดว่าน่าจะยืนไม่ค่อยไหวไปนะอันนี้ผมลองเปล่งนะฮะ เปล่งก็อยู่ราวๆฮะหมื่นแปดหมื่นสองหมื่นสามก็จะสุ่มปกติตามปกติทั่วไปของการสุ่มเปล่งฮะ สองหมื่นสี่สมมติถ้ามาโดนหมื่นห้าสี่ฮิตเนี่ยมันก็ เกือบหกหมื่นเนี่ยหกหมื่นถ้าตัวจริงๆเนี่ยผมลองยิง skill ศูนย์นะฮะ เออยิงหุ่นศูนย์ เนี่ยฮะ หุ่นศูนย์หมื่นหก หมื่นหก หุ่นศูนย์กดเปล่ง ก็ ถ้าเข้าเงื่อนไขผมว่า แรงมากเลยดีกว่า เพราะว่า มันหมื่นกว่านี่เทียบเท่ากับ skill พวกจอมเวทอย่างเช่นจางหลู่เลยนะเพราะว่าแต่ข้อดีคือมันไม่ต้องล่าไงเพราะนั้นมันมี คือมันมีการเล่นเป็นสองแบบของตัวนี้เนี่ย บางคนเล่นแบบ auto ก็จะกดอย่างนี้ อ่าอย่าลืมแต่อย่าลืมว่าตอน auto เนี่ย อ่ามัน เนี่ยฮะ มันมันไม่มีตัว combo เพราะว่า skill นี้เนี่ยการที่จะใช้ skill ได้ต่อเนื่องเนี่ย มันต้องรอให้ skill คลื่นเนี่ยมันมันหมดก่อนมันถึงจะสามารถ skill ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเขาก็ เล่นแบบ ยิงดักแล้ววิ่งหรือว่าจะ warp หรือว่าถ้าตัวแข็งๆหน่อยจะกด auto ยิงสู้ก็ได้นี่ฮะ แต่ข้อเสียคืออ่ามันก็จะมีโอกาสที่เขาเนี่ยจะ warp หนีออกจากวงอย่างเงี้ยฮะ อ่าถามว่าแล้วแล้วมัน combo กับอะไรได้ไหม มัน มันต้องรอนู่นนะฮะ skill ร้อยห้าสิบมันจะ combo แจ่มกว่าแต่ถ้าถามว่าปัจจุบัน combo อะไรได้ไหมมันก็ไม่ค่อยมีตัวไหนที่จะ combo แจ่มๆนะมันจะไป combo กับทางพวก skill เวทมากกว่าแต่ผมคิดว่าไม่น่าเหมาะ เล่นแบบ pure ๆแบบนี้ก็น่าจะดีกว่านะ เพราะว่า skill โอเคแหละมันสี่ฮิตก็จริงแต่ อ่า cooldown ของ skill แอนิเมชัน skill เนี่ยมันไว นี่ฮะดู เนี่ยมาขึ้นหนึ่งสองสามสี่สี่ฮิตไวฮะ แต่ skill ลองนี่ก็ อืมไม่ใช้ดีกว่า ไล่นาน นี่ฮะ อ่าโอเคแล้วเราก็มาถามว่าอ่าแล้วถ้าไม่มีสิบหกเล่นได้ไหมนี่ผมดูนะธนูบวกเก้าทั่วไป ธนูบวกเก้าก็ damage จะอยู่ที่ แปดพัน นะฮะ แปดพันสี่ฮิตต่างกัน สามพัน นะฮะ นี่บวกเก้านะครับถ้าเราไม่มีสิบหกเราเล่นใช้สิบสี่ สิบสี่แบบ อาวุธร้อยห้าสิบหรือว่าสิบสามอาวุธร้อยห้าสิบผมว่า ก็ damage ก็ไม่ห่างฮะก็น่าจะประมาณสัก นะฮะนี่เปล่ง damage ก็อยู่ราวๆ แปดพัน ถึง หมื่น นะฮะ อยู่ที่ เอ ดี อาร์ ตัว เอ้ย เอ ดี เค ตัว เพราะว่า ดันจริงๆมันดันได้ครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย มัน มันแค่ขาดแค่องค์ประกอบเรื่องชุดเรื่อง สมุดนิดๆหน่อยๆฮะ ก็เอาไปทำแล้ว เอ ดี อาร์ สูงๆเนี่ย เอ ดี เค สูงๆเนี่ยก็เล่นได้สบาย นะฮะ แปดพัน นะฮะ แปดสี่สามสิบสอง มันก็สามหมื่นกว่านี่ไม่เปล่งนะฮะ ถ้าเปล่งลองดู มันก็หมื่นกว่าฮะ หมื่นกว่าก็สี่หมื่นกว่า ก็ ก็เล่นได้ครับ มันอยู่ที่เราทำตัวอีกทีหนึ่งว่า ในกรณีที่เราเล่นหนอนเนี่ย บางที เราก็ ไม่ได้ปะทะอะไรมาก มันก็จะแพ้นิดนึงก็จะแพ้สายเวท เพราะนั้นมันก็อยู่ที่การทำชุดอีกทีหนึ่งนะว่า อ่า มัน มันกันทำให้ยืนระยะในการ skill ได้นานไหมอย่างเงี้ย เนี่ยฮะ มันหมื่นกว่า บางคน คือถ้าเล่นหนอนเนี่ย มันจะไม่เหมือนขุนพลตรงที่ว่า อ่า skill ขุนพลเนี่ยมันสามารถกด shield แล้วก็ยืนแลกได้ แต่ถ้าเล่นพวกจอมยุทธเนี่ย ถ้าตัวไม่แข็งพอเนี่ย บางคนกดแล้วก็ยืนแช่ไว้อย่างเงี้ย มันก็มีโอกาสที่เราจะโดนเขาสวนได้ทันที แต่ถ้าเราเล่นแบบ เนี่ยฮะ skill แล้วก็หาย แล้วก็โผล่มา skill แล้วก็เดินหนีอย่างเงี้ย มันก็เล่นแบบเวทก็ได้ มันไม่จำเป็นต้องไป เอาตัวไปปะทะก็ได้ เพราะว่าก็มันอยู่ในระยะไกลอยู่แล้วฮะ มันไม่จำเป็นต้องไป แบบทวนแบบดาบที่ต้องเอาตัวเข้าแลกนะฮะ นี่ฮะ ก็แรงนะครับ ถ้าคนมี บางตัวที่ใช้ธนู จี วี จี หรือว่าอัพเงื่อนไขเต็ม แล้วก็มีการทำสมุดทำสัตว์ที่มันแบบ เอื้อประโยชน์ให้กับ skill เอ ที อาร์ น้ำเยอะๆ เอ ที เอ ยิงเยอะๆเงี้ย ก็เป็นจิตหนึ่งที่ เล่นเล่นสนุกอะเอาไว้คู่กับจิตยิ่งดีเลยฮะ พวกเป็น จิต จิตลานเนี่ยฮะ ก็จะเหมาะมาก ก็ โอเค ขอบคุณครับ